แอนโทนีสาดมาแต่ว่ามาติดศักดาจะให้แอนโทนีโดนกรกฎดักได้กรกฎ ให้เอาละครับจิ้มมาลูกนี้อ้าว
เอ้า
จะไปมีเรื่องกันนั่นแหละครับเอาละครับเอาโอ้โหคิมจองปิวกับใครเอ่ยโอ้โห
โอ้โห
ตรงนั้นผู้ตัดสินใช้เรื่องงามสมต้องเข้าไปห้ามทับกันแล้วครับ
โอ้โหอารมณ์ร้อนครับคิมจองพิวครับแนวรับของชลบุรีและบอลได้เปรียบอยู่ด้วยนะครับดูแล้วไปออกอาการไปต่อยเหมือนจะไปต่อยไอ้ บอลตาปานะครับ โอ้โหจังหวะที่ตะวันตาปานี้ไปทำฟาวล์แล้วเขา ไม่พอใจครับลุกขึ้นไป ไปสาวหมัดเลยครับ จองพิวครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าผู้ตัดสินชัยเลิกงามสมนี่จะ แจกใบอะไรหรือเปล่าครับ โอ้แต่ว่าลมนี่ เดือดเลยครับ
คือทีมนำอยู่2-0นี่มา สถานการณ์กำลังดีๆครับดูเขาใช้เลิกงามผมควักไปอะไรเหลืองทั้งคู่ครับห้ามศึกกันไป เรายังไม่จบอีกคิมจองปิวยังจะไป เอาเรื่องชลทิศก็ต้องไปห้ามอดีตรุ่นน้องอย่างบวรนะครับว่ามันน่าจะต้องจบเนี่ยครับกลายเป็นเดี๋ยวจะวุ่นวายไปกันใหญ่